มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง เป็นเหตุการณ์ที่ คุณได้รับ สิ่งดีๆบางอย่างนะคะ บางคนก็ ผ่านการได้รับอะไรบางอย่างที่เป็นชื่อเสียงเกียรติยศอันแท้จริงของตัวเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการจบการศึกษานะ ได้รับใบปริญญาก็เหมือนชีวิตของคุณนะคะ ที่ได้รับสิ่งที่ คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไป นะคะ มันทำให้คุณเนี่ย นะมีความภาคภูมิใจในตัวเองหรือว่า ได้รับสิ่งนั้นก็จะทำให้ นำมานะคะใช้กับชีวิตของคุณนะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ผ่านไปนานๆเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราเนี่ยหมดไฟได้เหมือนกันนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็มี สิ่งต่างๆนะดูวุ่นวายกับชีวิต มีภาระ มีหน้าที่ มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ในท่ามกลาง สังคมที่อาจจะมีความวุ่นวายก็ได้นะ หรือว่าอะไรที่ต้อง แข่งแย่งแข่งขัน จอกแจ๊กจอแจนะคะ จนทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากที่จะปลีกวิเวก หรือว่าอยากที่จะไปไหนสักที่หนึ่งนะคะ ไปอยู่ใน ที่ที่เราอาจต้องการในเรื่องของ ความสุขสงบของ กายและใจ นะคะ แต่มันก็เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เราก็อาจจะยัง ไปไม่ได้เต็มที่นะคะ เหมือนเราก็ยังต้องกลับมาอยู่จุดเดิม วนกลับมาอยู่ตรงที่เดิม หรือมีใครบางคนพยายามที่จะ ดึงเรากลับให้มาอยู่ตรงจุดเดิมอยู่อย่างนั้นนะเนี่ย เหมือนกับแบบว่าพยายามที่จะไปนะคะ แต่ก็ไปไม่ได้ มีคนที่พยายามที่จะดึงรั้งนะ เราไม่มีอิสระในชีวิตของตัวเองเลย เราอาจจะต้อง ถูกบังคับฝืนใจให้ทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการ เพราะว่าหัวใจของเรานั้นนะคะ คนเราเนี่ยต้องการนะคะ อิสระ ในเรื่องหัวใจ ในเรื่องของความคิดนะคะ ในเรื่องของการกระทำนะ เราก็เหมือนกับ เด็กน้อยนี่แหละนะคะ ที่ต้องการที่จะโลดแล่น ไปในวิถีทาง ที่หัวใจของเราเรียกร้อง แต่เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนะคะ เราก็อาจจะต้อง ทนทุกข์อยู่อย่างนั้น เหมือนกับมีอะไรที่คอยครอบงำเราอยู่ นะคะ มีคนที่พยายามที่จะควบคุมบังคับเรา นะคะ บางทีเราก็อาจจะ ตกอยู่ภายใต้ ความคิดคำพูด ความเชื่อของคนอื่นๆนะคะ หรือสิ่งอื่นๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเราก็อาจจะถูกกลืนนะคะ ถูกกลืนไป กับสิ่งเหล่านั้นนะคะ จนมันอาจจะบั่นทอนเราก็ได้นะ เช่นบั่นทอนในเรื่องของ ปัญหาสุขภาพกาย สุขภาพใจนะคะ ที่เราอาจจะต้อง ไปปรึกษา นะคะ อาจจะไปหาหมอไปปรึกษาแพทย์อะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่า จะต้องมานั่งดูแลนะคะ ในเรื่องของสุขภาพตัวเองนะ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราทุกคนเนี่ย มีสิ่งที่หัวใจเราอะ เรียกร้องหรือว่าต้องการอยู่แล้วนะคะ ว่าเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะคะ ให้เป็นไปอย่างที่ตัวเองต้องการ แต่อย่างไรก็ตามอะเราก็มีเหมือนมีนางฟ้าอยู่ในตัวเองอะนะคะ หรือว่ามีนางฟ้าที่นำทางหัวใจเรา นะคะ ถ้าว่าในความต้องการของเรานั้นน่ะ มันเป็นไปในทิศทางที่โอเค มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ถูกใจคนในสังคม ไม่ได้ถูกใจคนที่อยู่รอบตัว แต่เราควรที่จะทำตามหัวใจตัวเอง ในเมื่อเราไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นใช่ไหม เรามีความเป็นนางฟ้าอยู่ในหัวใจของตัวเอง และนางฟ้าก็จะนำทางเรานะคะ ให้ไปพบกับ สิ่งที่หัวใจตัวเองต้องการปรารถนานะคะ นั่นก็คือความสุขสงบในชีวิตอย่างแท้จริง นะคะ ที่จะเป็นรางวัลให้กับคุณนะ จน ตราบนานเท่านาน จนตราบที่โอเค เราจะมีชีวิตอยู่ในชาติภพนี้นั่นเอง